กรมส่งเสริมสหกรณ์ ภูมิใจเสนอ สหกรณ์รวมน้ำใจ สหกรณ์รวมน้ำใจอยากจะขยายธุรกิจอีกครับ เพราะตอนนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร การรวบรวมผลผลิตของสมาชิกเพื่อจัดจำหน่ายนั้นได้ขยายวงกว้างขึ้น ไม่ใช่แค่สมาชิกสหกรณ์ที่อยู่ในหมู่บ้านรวมน้ำใจเท่านั้นนะครับ ยังมีทั้งชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นมาสมัครกันมากขึ้น เพราะเห็นว่าสหกรณ์แห่งนี้ช่วยเหลือสมาชิกได้เป็นอย่างดี และมีความมั่นคง เชษก็เลยเสนอให้มีการหาแหล่งเงินทุนเพื่อดำเนินการ โดยการทำโครงการเพื่อขอกู้เงินจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เอ๊ะแล้วทำไมไผ่ทำหน้างงๆอย่างนั้นล่ะครับ
เชษแล้วไอ้กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเอาเข้าจริงๆอ่ะ เขาจะช่วยอะไรได้บ้างวะ หรือนอกจากให้กู้เงินอย่างเดียว
เออไผ่เองถามตรงใจข้ามากเลยนะเนี่ยข้าก็กำลังอยากจะรู้อยู่เหมือนกัน
อืม
เชษ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ทีละคนนะทุกคนใจเย็นๆเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง
อืม
ก็ กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็จะมาช่วยพวกเราเนี่ยให้ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เชษพระเอกของเราต้องรับหน้าที่อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจให้ถูกต้องว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเขามีหน้าที่โดยตรงในการสนับสนุนและส่งเสริมสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้อย่างมั่นคง ขณะเดียวกันก็ช่วยสนับสนุนด้านเงินทุนในรูปแบบของเงินให้กู้อัตราดอกเบี้ยต่ำแก่สหกรณ์เพื่อให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีธกส.อีกนะครับ ที่เป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่เกษตรกร เข้าใจแล้วใช่ไหมเล่าพาย
เฮ้ย แบบเนี้ยกลุ่มแม่บ้านจะขอกู้เงินจากกรมส่งเสริมสหกรณ์อ่ะและธกสอ่ะจะได้หรือเปล่าเชษ
ได้สิจ๊ะเตยแต่จะต้องเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเกษตรนะถึงจะขอเงินกู้ได้
อ๋อ
อืมดีดีดีแบบเนี้ยเราจะได้มีแหล่งเงินทุนเพื่อนำมาพัฒนาสหกรณ์ของเรา จะได้มั่นคงใช่ไหมเชษฐ์ อืม
ใช่จ้ะพี่สิงห์ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะ
อะไรวะที่สำคัญอ่ะ
โหก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องนำเสนอโครงการไปแล้วก็อธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนไง
อ๋อ เออแล้วถ้าจะขอกู้ไปแต่งงานเนี่ยเขาจะอนุญาตหรือเปล่าวะ
นี่สิงห์จะแต่งงาน โหย ไข่ตาบอดเนี่ย
เปล่าหรอกพี่สิงห์เขาอะแนะนำให้เชษอะกู้เงิน เพื่อเอาเงินอะไปแต่งงานกับเองไง
จะบ้าเหรอ
โดนแซวอีกตามเคยนะครับทั้งเชษและเตย ว่าแต่อย่ามัวเขินเพลินจนลืมเขียนโครงการเสนอแล้วแหมเห็นแล้วก็อิจฉาจริงๆนะครับเนี่ย โครงการที่จะเสนอกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือธกสที่เชษกำลังจะยื่นก็คงจะได้รับการอนุมัติแน่แหละครับเพราะสหกรณ์รวมน้ำใจแห่งนี้มีประวัติดีแต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดก็คือถึงแม้จะมีเงินทุนมากมายแต่ขาดการร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเหล่าสมาชิกแล้วการพัฒนาสหกรณ์ก็คงจะสำเร็จไม่ได้หรอกจริงไหมล่ะครับ รวมพลังรวมใจให้สหกรณ์ไทยพัฒนากรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งเสริมสหกรณ์ไทย